สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
นั่น แย่
พ้อกับน้องกรแล้วก็เขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องอุ้ยทางหลังนะพี่น้อง น้ำหยดปิงปิงมาบ่แม่นน้ำหยังได้นะ น้ำหมอก น้ำหมอกน้ำค้างย่อยเป๊บๆเลย น้ำค้างตกแห้งขนาดมื้อนี้
บอกเลยไหม
เปิดเอาใหม่ งานยามเช้าของน้องกร เกือเป็ดเกือไก่ โหหนาว หนาวหนาว อ้าวยังสิจับไว้อยู่ โดย เออ น้องน้องน้องมากินข้าวแล้วเฮ้ยโตเอามาเกลือบ่แม่นบ่ หลาเอามาเกลือบ่
อุ้ยอู้ นี่นี่ นี่นี่
อืม
อืม อืม อืม อืม
อืม
แม่
โดย หยังลูก
ไอ้แม่แม่โดนเนี่ย โอ้ย ไอ้
อย่า อย่าจับน้องติเกลือก็ให้น้องกินดีๆติล่ะ อืมกินลูกกิน กินกินกิน กินกินกิน แล้วมันตอดมือเด้อ
อุ้ย
เอ้ย เอ้ย
แม่นอนนั่นน่ะ
เออให้กินเพิ่นยังสิไปตอดโอ้นั่งคักเด้อเฮ้ย ลุกขึ้นอย่านั่ง
บิวบิว อืม
ว่านออกไกลๆเจ้าของหน่อยกว่า ว่านออกไกลๆว่านออกไกลๆลูก
อ่ะ อะไรกันอ่ะดี
โดย เก่ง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  อืมอย่าจับมันลูกอย่าจับมัน โอ้ยเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆให้ดีๆให้ดีๆ
อืม อืม อีไป
พอแล้วเด้อเอาไว้เด้อบัดนี้เด้อ บ่ได้มันกินบ่หมดเลย มันกินบ่หมดแล้วพอพอ เอาไว้ลูกเอาไว้บัดนี้เอาไว้ มันกินบ่หมดแล้ว พอ เอาไว้บัดนี้ปิด ปิดแล้วออกไปเบิ่งมันบัดนี้ เอาอีกเลย บอกว่าพอแล้ว มันกินบ่หมดเบิ่งเต็มอยู่ มันสิตอดมือเด้อหั่นเด้อ มันตอดมือเด้อ ล้ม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 พระราชเขาซะ สิไปไส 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 ว้าว เหี่ยหมดแล้วเขาเนาะ บ่ฮูบเอากระตามปลาให้แล้วให้น้องมากิน วานลงวานลง วานลงให้เป็ดให้ไก่หมดซะ อืม มามาพอเสียไปไว้กระดองเต่านะ มา เบิ่งเด้อเบิ่งถาเด้อ โดยเกือไก่อยู่เฮือน มาสอดอยู่กับ ทางดำอิหยังลูก
ไอ้ดอก
เอ๊ะรถใหญ่บ่ลูก อืมรถใหญ่รถใหญ่ รถมีแต่ขี้ฝุ่นบ่ได้ไปล้าง
อันบน
จักเทื่อ
กระบะมน
อืมขี้ฝุ่นบ่ลูก กะยามันกะยามันขึ้นมานั่งอยู่เทิงพี่
อะ
ขึ้นนั่งอยู่เทิงพี่ อืมอืม อืม
อะ
น้องหลามาหยังนี่ ฮะ มา
บ้าน
ใช่ลูก
อุจนอน
อิหยัง รถรถใหญ่บ่ลูก อืมรถใหญ่ถ่วงรถใหญ่ปลาลุงเอ้ย รถใหญ่หลายเนาะรถใหญ่หลายอีหลีพู้
อุ้ยใจ
มา เออใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ่ะ
หยังลูกหยัง
อ่ะ
เออเออ
อ่ะ
เออเออ แนวใดแนวใด เห็นรถใหญ่บ่ลูก
มา
รถน้อยบ่รถใหญ่หรือรถน้อย
เดี๋ยวนี้หนึ่ง
ไม่ใช่รถใหญ่เด้มันกำลังมาลูกรถใหญ่กำลังมา เบิ่ง
มากินเลย
นั่นๆรถใหญ่มาแล้วนะนี่ไปแล้ว อ่ะมันโตเลยบ่เบิ่งเฮ้ยมันก็ไปแล้ว
นี่ไง
โดย
เอ๊ะ เอ๊ะ
อิหยังลูกอิหยัง
ไหน
โดยโดย
อ้าวอ้าว
อืมอืม
โอ้ย
โดย สิไปไสน่ะ
มานี่ มานี่ มานี่มามา
หึ
มานี่
อิหยัง บ่มี แม่เอาไปนำ
ฮะ
แม่เอาไปนำ เออแม่มาจั่งเอานำแม่ แม่มาจั่งเอานำแม่ โดย น่ะรถใหญ่มาอีกแล้วนะ รถใหญ่รถใหญ่น่ะนี่ไปแล้ว รถใหญ่ลูก รถใหญ่ผ่านวึบไปลูกเมื่อกี้นี่
ไหนอู้ไหน
นั่นน่ะเออรถใหญ่รถใหญ่
อู้ลุน
รถหลายเนาะลูกเนาะ
นก
ท่วงรถ
ไหน อ้า
อิหยัง
ไหน
โดยผู้ใหญ่กลายไปอีกแล้ว
อืม อืม
จอดถามแม่เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นไปทำธุระ
ไหน อู้ ไหนที่ไหนอู้ ไปไป
โดย หือ อิหยังอิหยัง
ใน บ้านไหน
เออรถใหญ่ลูก จักหน่อยก็มา จักหน่อยก็มาลูก
อ่ะ
โดย
นมามา
เดี๋ยว
มา
เอ้ยจักหน่อยเข้ามา
อ่ะ
เสียงดังขับที่ อืม
เดินนี่
ใช่
เดินนี่
เด้รถใหญ่เข้าไปอีกแล้วแล้วล่ะบ่เบิ่ง
อ่ะ
รถใหญ่เข้าไปแล้ว
อืม เอ๊ะเอ๊ะ เดินบ่
โด น่า
นี่
โด โอ้รถใหญ่มาแล้วรถใหญ่มาแล้วลูก รถใหญ่มาแล้วนะ ไปชมเบิ่งไปชมเบิ่ง
อันนะ
น่า โอ้ว้ารถใหญ่ เห็นบ่ เห็นบ่ลูก
เดิน
เออ
ไม่
เออเออ
ได้
เออ รถใหญ่เข้าไปแล้ว
ตอนนี้นี่ ตอนนี้นี่
บ่เปิดได้บ่เปิดได้น่ะมันไปอีกแล้วนะเห็นบ่ รถใหญ่ไปอีกแล้วนะมามาอีกแล้วนะ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงก่อน ยกมือไหว้น้อยหนึ่ง